สวยจึ้งตาแตก เจนนี่ Blackpink กับเซตภาพใหม่ของ Calvin Klein Blink ใจสั่นกันทั่วโลก หลังแบรนด์ Calvin Klein ได้ปล่อยภาพเจนนี่ Blackpink ในคอลเลกชันใหม่ออกมาโดยเซตล่าสุด เจนนี่มาในลุคบราสีเทาสีดำ ซึ่งเผยให้เห็นเรือนร่างของเธอ ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องรู้เลยว่าสาวเจนนี่ดูแลตัวเองดีขนาดไหน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผลงานในคอลเลกชันใหม่นี้ เจนนี่ได้ร่วมงานกับ Calvin Klein ทำออกมาได้ดีอย่างหาที่ติไม่ได้ ทั้งการสื่อสารทางด้านร่างกาย และ inner ในการถ่ายภาพกับสีหน้าท่าทาง ต้องบอกเลยว่าหนุ่มๆหนักใจอย่างแน่นอน แถมยังเห็นจากคลิปวิดีโอ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ ปังอย่างมากเลยทีเดียวตั้งแต่ออกมาเป็น ซี อี โอ ของตัวเอง และดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ก็จัดเต็ม ทุกความแซ่บจนทำเอาทุกคนต่างซูดปากไปตามๆกัน รวมไปถึงท่วงท่าลีลา ในการอยู่บนโซฟาและใส่กางเกงยังเพิ่มความเซ็กซี่คูณร้อยไปอีกค่ะ มีใครให้สวยเซ็กซี่เท่ากับสาวเจนนี่ Blackpink นาทีนี้คงไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นทาง Calvin Klein คงไม่เลือกให้สาวเจนนี่เป็น brand ambassador ในแคมเปญนี้หรอกค่ะทุกคนค่ะ เตรียมชมภาพคอลเลกชันใหม่ๆ ของสาวเจนนี่ใน Calvin Klein Spring and Summer สองพันยี่สิบสี่ ได้เลยนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า